ฤดูกาลแฟชั่นเอ่อหรือว่ารสนิยมอะไรอย่างเงี้ยคือเทียบกับได้หลายแบบแต่ถ้าเกิดเป็นกฎต้องเทียบกับตัวนี้เท่านั้นครูย้ำแล้วนะอ่ะต่อไปจำได้ไหมว่าเมื่อของมันแพงขึ้นเนี่ยเราเรียกว่าอะไรเราของมันแพงขึ้นจำได้ไหมเราเรียกว่า เงินเป็นไงเราของมันแพงขึ้นเงินเฟ้อถูกเปล่าเงินเฟ้อเงินเฟ้อแปลว่าอะไรสรุปเงินเฟ้อแปลว่าของแพง จำไว้เลยนะนี่คือความหมายของเงินเฟ้อเรามาดูเรื่องของเราสุดท้ายแล้วนะเงินเฟ้อเงินเฟ้อคือของแพงนั่นเองและของแพงเนี่ยจำได้เปล่าเรามีเงินเท่าเดิมเราซื้อของได้มากขึ้นหรือน้อยลงแล้ว น้อยลงนั่นคือเราสามารถซื้อน้อยลงเราสามารถซื้อน้อยลงนั้นศัพท์เศรษฐศาสตร์ใช้คำว่าอำนาจซื้อนะอำนาจซื้อแปลว่าสามารถซื้อพูดสิ อำนาจซื้อแปลว่าสามารถซื้อพยายามพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆทำให้เธอจำได้เองนี่คือ concept สำคัญนะถ้าเกิดเธอเรียนด้วยความนั่งนิ่งเฉยๆเธอจำอะไรไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นต้องพยายามพูดออกมาบ่อยๆแล้วมันจะคุ้นมันแล้วคุ้นปุ๊บจะจำได้นะเอาใหม่ พูดสิ อำนาจซื้อคือ สามารถซื้อสามารถซื้อแล้วเมื่อของแพงปุ๊บเราสามารถซื้อได้มากขึ้นหรือน้อยลงแล้วน้อยลงนั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปแล้วตัวที่วัดเงินเฟ้อคืออะไรของแพงนี่คือเราดูที่อะไรสินค้านั่นเองเราของแพงเราดูที่ราคาสินค้าซึ่งศัพท์เขาใช้คำว่าดัชนีราคา นี่คือตัววัดย้ำนะอย่าไปตอบว่าเงินเฟ้อคือภาวะที่คนมีเงินในมือปริมาณเงินมากนั่นมันไม่ใช่ตัววัดตัววัดคือดัชนีราคานะและตัววัดอีกตัวนึงก็คืออำนาจซื้อนั่นเองที่เป็นตัววัดนี่คือตัววัดสองตัวซึ่งมีค่าไปด้วยกันเพราะว่าเมื่อราคามันขึ้นเมื่อไหร่อำนาจซื้อมันก็ลงเมื่อนั้นมันไปด้วยกันแบบนี้นั่นเองนะ อ่ะทีนี้เรามาดูการวิเคราะห์ในเรื่องของเหตุและทางแก้ของเงินเฟ้อเมื่อกี้คือความหมายเงยหน้ามาตอบครูป๊อปก่อนแล้วเงินเฟ้อแปลว่าของเป็นไงแล้วเงินเฟ้อของแพงของแพงคืออะไรต่ำลง อะไรในของเราต่ำลงอำนาจซื้อตัววัดจะมีอยู่สองตัวคืออะไรกับอะไรตัววัดสองตัวก็คือดัชนีราคากับอำนาจซื้อสองตัวที่เป็นตัววัดโอเคไหมเอ่ยนั่นคือความหมายของมันแต่ต่อไปเราจะวิเคราะห์ที่เหตุและ ทางแก้ของมันว่าทำอย่างไรนะจริงๆแล้วเหมือนหลักอริยสัจสี่ถ้าเกิดหาเหตุได้แล้วไปดับเหตุได้มันก็คือทางแก้นั่นเองและหลักที่เราจะวิเคราะห์ก็คือบอลลูนเทคนิคก็คือการใช้เทคนิคแบบลูกโป่งในการวิเคราะห์นะลูกโป่งใบหนึ่งเนี่ยเป็นมันต้องมีอะไรถึงจะเป็นลูกโป่งได้เรา มีลมเข้าไปถึงจะเป็นลูกโป่งได้ใช่ไหมเพราะเนี่ยลูกโป่งแฟบๆใบหนึ่งเนี่ยที่เราซื้อมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันจึงเป็นเหมือนแบบระบบเศรษฐกิจระบบหนึ่งที่เป็นลูกโป่งนะงั้นตอนแรกเนี่ยลูกโป่งจะแบบเป็นแบบเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะต่อมานี่คือเหมือนกับระบบเศรษฐกิจหนึ่งต่อมาเราเริ่มทำการเป่าลมเข้าไปให้เป็นลูกโป่ง เป่ามากไปจะเป็นยังไงเราเป่ามากไป เป่ามากไปสุดท้ายมันก็แตกมันแตกไปเลยนั่นคือลมที่เป่าจึงเหมือนกับเงินในระบบ และเงินที่หมุนในระบบเขาเรียกว่าปริมาณเงินจำคำศัพท์ไว้นะปริมาณเงินแปลว่าเงินที่หมุนในระบบพูดสิ ปริมาณเงินแปลว่าเงินที่หมุนในระบบและจริงๆมันก็หมุนไปเรื่อยๆอย่างแบงค์ที่เธอใช้อยู่ทุกวันนี้มันก็หมุนไปเรื่อยๆไม่เชื่อเธอก็เอาแบงค์ลองเขียน I love you อย่างเงี้ยเขียนเนี้ยลงไปในบนแบงค์อ่ะสักวันหนึ่งอ่ะเธอไปรับเงินจากแม่ค้าเธออาจได้ใบนั้นมาก็ได้เพราะเงินมันยังหมุนอยู่ไม่ไปไหนอย่างเงี้ยเรียกปริมาณเงินคือเงินที่ยังหมุนในระบบอยู่เรื่อยๆแบบเนี้ยนะดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราอัดฉีดเงินในระบบไปมากก็เหมือนอัดลมเข้าไปในลูกโป่งสุดท้ายลูกโป่งก็แตกเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปริมาณเงินมันมีมากเมื่อคนมีเงินในมือมากคนจะอยากซื้อมากหรืออยากซื้อน้อยค่อยๆคิดเมื่อคนมีเงินในมือเยอะอย่างเช่นเธอถูกหวยเนี่ยวันแรกที่เธอทำคืออะไร ครูว่านี่ไงเลี้ยงนัดเลี้ยงใช่ป่ะเนี่ยใช้จ่ายเงินแล้วเพราะเธอคงไม่เอาเงินนั้นไปเก็บโดยฉับพลันเธอจะต้องเลี้ยงก่อนเพราะการเลี้ยงเป็นการประกาศว่าเธอถูกลอตเตอรี่อันนี้จริงๆแล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยปริมาณเงินเนี่ยเมื่อปริมาณเงินมันมากความต้องการซื้อจะสูงหรือต่ำแล้ว สูงแล้วเมื่อแย่งกันซื้อปุ๊บของจะมีราคาเป็นไงในที่สุดแล้วเมื่อแย่งกันซื้อของก็แพงและของแพงเราเรียกว่าเงินเป็นไงนะเฟ้อนี่ไงและนี่คือเหตุของเงินเฟ้อเข้าใจหรือยังเหตุของเงินเฟ้อคือว่า ปริมาณเงินมันถูกดันไปในระบบมากและถามว่าของมันแพงเพราะอะไรอีกถ้าเกิดว่าของแพงเพราะปริมาณเงินมันคือของแพงเพราะอุปสงค์เข้าใจปะดังนั้นเนี่ยเหตุของเงินเฟ้อก็คือดูว่าลมมันอัดเข้าไปในลูกโป่งด้วยอะไรบ้างก็คือด้านอุปสงค์ด้านอุปทานด้านอุปสงค์ก็คือว่าปริมาณเงินเนี่ยมันมีมาก พอคนมีเงินในมือมากปุ๊บคนก็อยากซื้อมากเป็น step ที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้ ส่วนฝั่งอุปทานคือฝั่งผู้ผลิตผู้ผลิต ทำให้ของแพงต่อเมื่อเจออะไรแพงมาม่าแต่ก่อนห้าบาทตอนนี้เป็นหกบาทเพราะเจออะไรแพงเอ่อขนมหวานตอนนี้ขายต้องมีราคาแพงขึ้นเพราะเจออะไรแพงแล้วนั่นคืออะไรแพง นนั่นคืออะไรทั้งหมดเขาเรียกว่าอะไรนั่นเองเราต้นทุนการผลิตนั่นเองโอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อต้นทุนการผลิตสูงขึ้นมันก็ทำให้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยไม่รับภาระไว้ในตัวเองเขาก็ขึ้นมากับราคาสินค้าของมันก็แพงของแพงปุ๊บเงินก็เฟ้ออีกนั่นเองเห็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นได้ว่านี่คือเหตุของเงินเฟ้อที่วิเคราะห์ได้ทั้งสองฝั่งนะเอาล่ะเพราะฉะนั้นอยากแก้เงินเฟ้อทำอย่างไรเราอยากแก้เราก็ทำยังไงเมื่อกี้ระบบเอาใหม่ระบบเปรียบเหมือนกันเลยนะเมื่อกี้นี้ระบบเปรียบเหมือนกันเลยนะ ลูกโป่งถูกป่ะบอลลูนเมื่อกี้นี้และ ลมที่เข้าไปในระบบเหมือนกับอะไรเราลมที่เข้าไปในระบบเหมือนกับเงินปริมาณเงินที่ฉีดอยู่ในอัดฉีดอยู่ในระบบนะดังนั้นเนี่ยเราอยากจะแก้เงินเฟ้อเพราะว่าเรารู้ว่าเมื่อเงินมันเฟ้อมากไป ลูกโป่งต้องแตกลูกโป่งแตกก็คือระบบเศรษฐกิจก็ล่มหมดดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้เขาจึงต้องพยายามปล่อยลมออกจริงไหมเพื่อให้มันไม่ไม่ป่องเกินไปเนี่ยการปล่อยลมออกก็คือการดึงเงินจากมือคนออกมานั่นเองและการดึงเงินจากมือคนออกมานั้นเนี่ยมันก็มีวิธีการหลายแบบเพราะฉะนั้นเรามาดูกันก่อนผลกระทบใครที่ได้เปรียบช่วงนี้ลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ได้เปรียบวิเคราะห์สิ เจ้าหนี้หรือลูกหนี้ได้เปรียบดีเดียว ที่จะได้เปรียบช่วงนี้คำตอบนะคือลูกหนี้ลูกหนี้ได้เปรียบช่วงเงินเฟ้อเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะช่วงนี้นั้นเนี่ยเขาเนี่ยหาเงินมาง่ายเพราะเธออย่าลืมว่าปริมาณเงินเนี่ยมันถูกอัดฉีดในระบบเยอะเพราะฉะนั้นลูกหนี้เนี่ยจะมีเงินมาคืนเจ้าหนี้เนี่ยได้ง่ายแต่เจ้าหนี้จะเสียเปรียบเพราะว่าลูกหนี้ดันเอาเงินมาคืนตอนที่ฉันซื้อของได้เป็นไงแล้วนั่นเองแล้วเงินเท่าเดิมที่เอาเอามาคืนเนี่ยแต่ซื้อของได้เป็นไงแล้วน้อยลงแล้วเขาเลยเสียเปรียบแต่ลูกหนี้ก็จะได้ได้เปรียบ วิธีแก้ปัญหาเมนหลักก็คือการอะไรออกจากระบบนั่นเองแล้วการ ดึงเงินออกจากระบบนะให้ได้สำเร็จการปล่อยลูกลมในลูกโป่งออกดึงเงินออกจากระบบให้ได้ซึ่งใครจะเข้ามาดึงเงินถามหน่อยเอกชนหรือรัฐเราที่เข้ามาดึงเงิน รัฐถูกป่ะเพราะรัฐจะเข้ามาเพื่อเคลียร์ปัญหาเพื่อความเป็นธรรมนะดังนั้นแล้วเนี่ยจึงมีการกำหนดจากรัฐสองแบบดูคำศัพท์มีคำว่านโยบายการเงินกับนโยบายการคลังเห็นเปล่านโยบายการเงินกับการคลังนะถ้าเกิดมีคำว่าคลังเมื่อไหร่แสดงว่าเป็นของรัฐบาลเท่านั้นจำไว้เลยนะคลังปุ๊บมันจะโฟกัสไปที่ภาครัฐบาลเป็นหลักของรัฐบาลก็คือกระทรวงและกระทรวงอะไรดูแลเรากระทรวงอะไรดูแลเรื่องการคลังไม่เห็นยากเลยกระทรวงการคลังถูกไหมเอ่ยส่วนการเงินนั้นคนที่ดูแลเรื่องเงินของประเทศคือแบงก์ชาติแบงก์ชาติจะเป็นคนดูแลเงินของประเทศและเธอฟังนะเงินของประเทศกับเงินในคลังไม่เหมือนกันเงินของประเทศก็คือเงินของประเทศไทยจริงๆแต่เงินของในคลังหมายความว่าเงินส่วนที่รัฐบาลเอาไว้ใช้จ่ายนั่นเองเอาไว้ใช้จ่ายและนโยบายทั้งสองอันนี้เนี่ยจะถูกกำหนดจากแบงก์ชาติและกระทรวงการคลังมาแล้วใช้นโยบายแบบหดตัวหรือขยายตัวเดียวอยากทำให้ลมออกจากลูกโป่งใช้นโยบายการเงินการคลังแบบหดตัวหรือขยายตัวดี หดตัวจบแล้วแค่นี้ใช้นโยบายการเงินแบบหดตัวและก็การคลังแบบหดตัวหดตัวคือปล่อยลมจากลูกโป่งออกอย่าลืมนึกภาพตามที่ครูบอกเดี๋ยวจะจำได้เองนะ ทีนี้เนี่ยนโยบายการเงินอย่าลืมที่ครูบอกว่าเกี่ยวกับธนาคารธนาคารเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารเป็นคนทำอะไรบ้างเป็นคนกำหนดอัตราดอกเบี้ยเป็นคนขายหลักทรัพย์ของรัฐบาลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บนโยบายการเงินแบบหดตัวคือเพิ่มดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยดีเรา เพิ่มหรือลดเพิ่มดอกเบี้ยแล้วคิดตามครูนะเพิ่มดอกเบี้ยสมมุติว่าเพิ่มดอกเบี้ยเงินฝากคนอยากฝากหรือไม่อยากฝากแล้วเพิ่มดอกเบี้ยเงินฝากคนอยากฝากหรือไม่อยากฝาก อยากฝากอยากฝากก็เป็นไง เอาเงินที่อยู่ในมือเป็นไงเข้าธนาคารเห็นปะมันก็ปล่อยเอาลมออกจากระบบแล้วไปอยู่ที่ธนาคารแทน และเพิ่มดอกเบี้ยเงินกู้ครูถามว่าจะอยากกู้หรือไม่อยากกู้เร็วเพิ่มดอกเบี้ยเงินกู้จะอยากกู้หรือไม่อยากกู้ไม่อยากกู้ก็ไม่ผลักเงินออกไปจาก ไปใส่มือคนน่ะเข้าใจไหมแบบนี้นั่นก็คือการวิธีแก้ของเขาและทำอะไรขายหลักทรัพย์ของรัฐบาล เพิ่มขายหลักทรัพย์ของรัฐบาลเพิ่มเพิ่มการขายหลักทรัพย์เอาง่ายๆเลยอย่างเช่นพันธบัตรอย่างเงี้ย ถามว่าพันธบัตรคืออะไรฟังให้ดีนะพันธบัตรเนี่ยเป็นเหมือนรัฐบาลกู้เงินประชาชนมาล่วงหน้าก่อนสมมุตินะสมมติพันธบัตรเนี่ยใบละ หนึ่งพัน บาทก็แปลว่าเอาเงินจากประชาชนมาพันบาทก่อนแล้วก็ประชาชนก็ได้พันธบัตรไปเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีระยะเวลาสมมุติห้าปีห้าปีก็เอาพันธบัตรไปแลกเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาที่เขาเอ่อที่เขาเอาไปใช้ก็เหมือนกับการกู้เงินประชาชนไปล่วงหน้าดังนั้นเมื่อรัฐบาลเพิ่มการขายพันธบัตรเอาแค่นี้นะ แปลว่าคนจะซื้อมากหรือคนจะซื้อน้อย ถ้าเกิดรัฐบาลเพิ่มการขายพันธบัตรให้กับประชาชนแปลว่าประชาชนซื้อมากหรือซื้อน้อยแล้ว ซื้อมากและซื้อมากก็แปลว่าเงินอยู่ในมือมากขึ้นหรือน้อยลงน้อยลงนี่ไงถึงเรียกว่าหดตัวเข้าใจอย่างแค่นี้เองนะเราไปดูนโยบายการคลังนโยบายการคลังที่กระทรวงการคลังทำหลักๆเลยเนี่ยก็คือการทำงบประมาณแผ่นดินเห็นป่ะ ซึ่งเห็นไหมว่าอย่างล่าสุดเนี่ยเพิ่งเคลียร์เรื่องงบประมาณแผ่นดินไปเองเห็นป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณแผ่นดินเป็นนโยบายการคลังหลักและทำงบประมาณแบบไหนถึงแก้เงินเฟ้อได้เราเรียกว่าต้องเข้าใจก่อนว่างบประมาณแผ่นดินคืออะไรงบประมาณแผ่นดินนั้นคือการแผนการเทียบระหว่างรายได้กับรายจ่ายและรายได้นั้นมักจะมาจากรายได้จากไหนเราซึ่งเป็นรายได้หลักของรัฐบาล ภาษี และครูย้ำนะว่าใช้รายได้ไม่ใช่คำว่ารายรับเพราะว่าการเทียบงบประมาณจะเป็นแบบไหนเนี่ยเราจะไม่เอาเงินทั้งหมดมาเทียบจะเอาเฉพาะตัวรายได้เท่านั้นมาเทียบกับรายจ่ายของรัฐบาลและถ้าเกิดรายได้มากกว่ารายจ่ายแปลว่ารัฐบาลทำงบแบบเกินดุลนะและถ้าเกิดว่ารัฐบาลให้รายได้น้อยกว่ารายจ่ายก็แปลว่าทำงบแบบนั้นเองขาดดุลแค่นี้แหละนะดังนั้นแล้วเนี่ยถามว่าทำงบแบบไหนถึงจะทำให้มันหดตัวเกินดุลหรือขาดดุลดีเดียว จะต้องได้เยอะหรือได้น้อยมันถึงจะหดตัวลง รัฐบาลต้องได้เยอะเพราะได้เยอะก็คือเก็บภาษีคนมาเยอะคนก็เอาเงินมาจ่ายภาษีแทนที่จะถืออยู่ในมือเห็นปะเงินก็จะเฟ้อน้อยลงเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มภาษีก็คือเพิ่มรายได้เพิ่มรายได้และลดรายจ่ายคือลดการใช้จ่ายของรัฐบาลลงลดการใช้จ่ายของรัฐบาลด้วยวิธีการอย่างไรก็คือว่าไม่ซื้อของเพิ่มหรือซื้อให้มันน้อยลงและถามว่ารัฐบาลใช้จ่ายใครได้คนในระบบที่จะได้ตังค์คนในระบบที่จะได้เงินเข้าใจไหมเมื่อรัฐบาลไม่สั่งซื้อของเพิ่มคนในระบบก็อดได้เมื่ออดได้ปุ๊บเนี่ยเงินในระบบก็หดลงเพราะฉะนั้นสรุปทำงบประมาณแผ่นดินแบบอะไรถึงจะแก้ปัญหาเงินเฟ้อเราเกินดุลหรือขาดดุลตรงนี้เติมว่า เกินดุล แปลว่าทำอะไรการเก็บภาษีเพิ่มหรือลด เพิ่มการเก็บภาษีและอะไรการใช้จ่ายของรัฐบาลลง ลดการใช้จ่ายของรัฐบาลลงมันก็จะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อได้นั่นเองเห็นไหมนะเอาล่ะทีนี้ต่อไปนี้เดี๋ยวครูมีคำถามห้าคำถามนะครูขอตัวแทนครูป๊อปขอตัวแทนจากนักเรียนโรงเรียนวิสุทธรังสีเนี่ยนะออกมาห้าคนด้วยกันมาตอบคำถามนะเพื่อ รับหนังสือนะครูป๊อป Fighting Book หนังสือ concept รวบรวมทุก concept อย่างฉบับเบาบางนะจะได้เอาไว้อ่านมาเลยครับห้าคนขยับขึ้นมาหน่อย อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึง อ่าสวัสดีอ่าดีมากมีวัฒนธรรมอ่ะดูนะ
สวัสดีครับ
เริ่ม การตัดสินใจเลือกซื้อตู้เย็นแทนการไปเที่ยวถือเป็นการตัดสินใจทางเศรษฐศาสตร์เพราะเหตุใด หนึ่ง ผู้บริโภคมีเงินจำนวนจำกัด สอง ตู้เย็นเป็นของใช้ที่จำเป็นสำหรับครอบครัว สาม การไปเที่ยวเป็นการใช้เงินที่ไม่เกิดประโยชน์ สี่ ตู้เย็นใช้งานได้นานหลายปีเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าคิดว่าน่าจะตอบอะไรดีเรา
เอ่อผมคิดว่า
เดี๋ยวก็เออ
ตอบข้อสี่ครับเพราะว่า
เพราะอะไรอ่ะ
ในการซื้อตู้เย็นเราสามารถใช้ตู้เย็นในการ ใช้ประโยชน์ได้เป็นเวลานาน
อืม
เป็นการลงทุนที่
คุ้มค่ามาก
คุ้มค่าแต่การไปเที่ยวนะครับ
เออ อืม
ก็เกิดความสุขได้ในช่วงเวลาหนึ่งหลังจากนั้นมันก็หมดไป
อ๋ออาจจะคิดว่าถูกไหม นี่ ก่อนจะปรบมือฟังคำตอบก่อนว่าถูกหรือเปล่าอาคิดว่าถูกไหมเอ่ยแล้ว จริงเหรอ โจทย์ถามอะไรการตัดสินใจเลือกเธอจำได้ไหมเลือกเป็นอะไรของเศรษฐศาสตร์หัวใจและที่มนุษย์ต้องเลือกเพราะว่ามันเป็นยังไงถึงต้องเลือกจำ concept อันแรกนี้หรือเปล่ามนุษย์ต้องเลือกเพราะอะไรเราที่เป็น concept อันแรกที่ต้องมีการเลือกเพราะว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานั่นเองเราขาดแคลนนี่คือวิธีคิดเข้าใจหรือเปล่าเพราะนี่มันไม่ใช่ข้อสอบการงานพื้นฐานอาชีพอะไรที่เราว่าต้องมาตอบตู้เย็นเป็นลงทุนคุ้มค่าเข้าใจไหมแต่มันคือหลักเศรษฐศาสตร์เธอจึงต้องนำหลักนั้นมาคิด ตอบใหม่เราตอบใหม่เลือกข้อไหนดีเรา ทำไมถึงเป็นการตัดสินใจเรื่องทางเศรษฐศาสตร์เขาถามทางเศรษฐศาสตร์เห็นหรือเปล่าอ่ะข้อสี่ไม่เอาแล้วเหลือหนึ่งสองสามเอาข้อไหนดีเรา
ข้อหนึ่ง
อ่าเก่งมากคือผู้บริโภคมีเงินจำกัดถึงต้องเลือกไงคำตอบข้อหนึ่งอ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้ว อ่ารับหนังสือไป คนที่สอง ขอให้โชคดี อ่าเชิญนั่งอ่าสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านก่อนอ่าดีมากอ่าโจทย์ถามว่าข้อใดเป็นไปตามกฎอุปสงค์ กฎอุปสงค์นี้ความต้องการซื้อหรือความต้องการขายตอบครูก่อน อ่ะบทใช่ไหมตอบ
ความต้องการซื้อมากครับ
อ่าความต้องการซื้ออ่าและกฎนั้นจำได้ว่าเขาถามกฎเนี่ยจะต้องเอาไปเทียบกับอะไรเท่านั้นกฎจะต้องเอาไปเทียบกับอะไรเท่านั้นจำได้ไหม
ราคาสินค้า
อ่าราคาสินค้าเก่งมากเราได้ concept นี้แล้วนะต้องได้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยก้มมอง choice คือต้องมี concept ก่อนอ่าแล้วตอบแล้วตอบข้อไหนดีระหว่างข้อหนึ่ง แดงซื้อหนังสือเพราะต้องใช้เรียนสองดำซื้อเสื้อสามตัวเพราะชอบสี สามเขียวซื้อกระเป๋าสองใบเพราะร้านขายลดราคาสี่เหลืองซื้อโทรทัศน์ใหม่เพราะทันสมัยกว่าของเดิมเลือกข้อไหนดีเรา
ตอบข้อสามครับ
ข้อสามเพราะอะไร
เพราะว่าราคามันลดลงแล้วเอ้ยทำให้อยากซื้อมากขึ้นครับ
เออดูดีมากดีมากเก่งมากปรบมือให้เพื่อนเร็ว อ่าแล้วต้องเสียไปเลยคนที่สาม อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านอ่าดีมากอ่ามานะค่อยๆคิดใจเย็นๆโจทย์ถามว่าการปรับค่าจ้างขั้นต่ำสูงขึ้นเดี๋ยวบอกครูป๊อปสิว่าปรับค่าจ้างขั้นต่ำสูงขึ้นหมายความว่า อะไร ปรับค่าจ้างขั้นต่ำแปลว่าค่าจ้างต่ำแต่เดิมนั้นมันเป็นไงค่าจ้างขั้นต่ำแต่เดิมนั้นเป็นยังไงนั่นเองเรา
มันต่ำมันต่
มันต่ำไปถูกเปล่าจึงต้องกำหนดค่าจ้างใหม่ขึ้นมากำหนดค่าจ้างขั้นต่ำสูงขึ้นใครดีใจลูกจ้างหรือนายจ้างดีใจ
ำลูกจ้าง
ลูกจ้างดีมากอ่ะแล้วคิดได้แล้วเร็วลูกจ้างดีใจคือข้อไหนหนึ่งระดับค่าจ้างดุลยภาพต่ำลง สองอุปทานแรงงานส่วนเกินเพิ่มขึ้นสามความต้องการจ้างงานเพิ่มขึ้นสี่ปัญหาการขาดแคลนแรงงานลดลงข้อไหนดีเรา เอ่อค่าจ้างขั้นต่ำสูงขึ้นลูกจ้างดีใจใช่ไหมแล้วเมื่อลูกจ้างดีใจปุ๊บนายจ้างก็อยากจ้างหรือไม่อยากจ้างใจเย็นๆแล้วใช้ไมค์ตอบอ่ะ
ไม่อยากจ้างค่ะ
ไม่อยากจ้างพอไม่อยากจ้างปุ๊บเนี่ยความต้องการจ้างงานจะต้องเป็นไงนั่นเองเรา
ลดลง
ลดลงและเมื่อต้องการจ้างแรงงานลดลง แรงงานจะขาดแคลนไหม
ไม่
ไม่มันก็เหลือถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบข้อไหนดีเราที่เป็นคำตอบเหลือหนึ่งกับสองแล้ว
ข้อสอง
ข้อสองเพราะอะไรเราแปลซิอุปทานแรงงานแปลว่าลูกจ้างหรือนายจ้างเรา
นายจ้างค่ะ
อุปทานแรงงาน
เอ้ย เดี๋ยว
<laughs> ไม่เป็นไรใจเย็นๆอุปทานแปลว่าความต้องการอะไร
ความต้องการขาย
ขายขายไปเป็นแรงงานคือใครลูกจ้างถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจ้างเลยเพิ่มขึ้นเพราะอะไรได้อะไรมาเยอะขึ้น
ลูกจ้าง ได้เงิน
ได้เงินมาเยอะขึ้นตอบข้อไหนสรุป
ข้อสอง
ข้อสองอ่ะดีมากปรบมือให้เพื่อน อย่างน้อยคือการกล้าคิดเธออย่ากลัวว่าจะผิดนะอ่ะรับหนังสือไปเลยอ่ะคำถามถามว่า แบบเศรษฐกิจแบบผสมจำได้ไหมแบบเศรษฐกิจแบบผสม
ค่ะ
ผสมคือมันมันคือเรื่องของอะไรหัวข้อมันคือเรื่องของอะไร
เรื่องของระบบเศรษฐกิจ
เออเก่งมากระบบเศรษฐกิจมีกี่ระบบ
มีอยู่สามระบบ
เออมีระบบระวังซ้ายมือสิ
ก็คือระบบทุนนิยม
ขวามือสิ
ระบบสังคมนิยม
ตรงกลางสิ
แล้วก็ระบบแบบผสม
อ่าดีมากซึ่งแต่ละระบบนั้นดูที่ดูสอนแทนครูได้นะและถามว่าระบบแต่ละระบบนั้นดูที่สัดส่วนของภาคอะไรกับภาคอะไร
ภาครัฐและภาคเอกชน
เก่งมากอ่ะตอบคำถามเลย ตอบคำถามเลยผสมนี่ใครใครยุ่งมากกว่ารัฐหรือเอกชนยุ่งมากกว่า
ผสมก็คือเอกชนยุ่งมากกว่ารัฐ
เออจึงทำให้มีปัญหา
ปัญหาในเรื่องของกลไกราคาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ปัญหาปัญหาความไม่อะไรเราเมื่อเอกชนมายุ่งความ
อ๋อความความเหลื่อมล้ำ
ความเหลื่อมล้ำดีมาก
ทางรายได้
ดีมากและระบบเศรษฐกิจผสมกลไกราคาก็จะมีมากหรือมีน้อย
มีมาก
มีมากกว่า
มีมากกว่าระ ระบบสังคมนิยม
ดีมากเพราะฉะนั้นตอบข้อไหนเราโอ้เก่งมากนะเนี่ยนี่ตัวอย่างเรียนคุณภาพอ่าอ่าเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังแบบเศรษฐกิจแบบผสมหมายถึงแบบเศรษฐกิจที่ร่วมกันระหว่างภาคอะไรกับภาคอะไรหนึ่งเอกชนกับรัฐสองเกษตรกับอุตสาหกรรมสามภายในกับต่างประเทศสี่เพื่อเลี้ยงตัวเองกับเพื่อการค้า
ขอตอบว่าข้อหนึ่งค่ะก็คือเอกชนกับรัฐ
อ่าข้อหนึ่งถูกต้องดีมากขอตอบอ่า อ่าต่อไปคำถามสุดท้าย คำถามสุดท้ายถามว่ารัฐบาล สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงจ้าดีมากอ่ารัฐบาลต้องทำงบประมาณแผ่นดินลักษณะใดในการดำเนินนโยบายการคลังแบบหดตัวอ่าไหนบอกครูป๊อปก่อนสิว่านโยบายการคลังเนี่ยจะต้องออกมาจากแบงก์ชาติหรือกระทรวงการคลังแล้ว
กระทรวงการคลัง
อ่ากระทรวงการคลังดีมากและแบบหดตัวนั้นเนี่ย มันคือแก้เงินเฟ้อหรือแก้เงินฝืด
แก้เงินเฟ้อ
หดตัวเงินฝืดคือทำให้อะไรในลูกโป่งมันออกไป
ระบบเอ้ยปริมาณ
ปริมาณเงินในระบบออกไปดีมากนะอ่ะแล้วดูว่าเขาถามว่าอะไรคือนโยบายการคลังแบบหดตัวรับเท่าจ่ายได้เท่าจ่ายจ่ายต่ำกว่ารับจ่ายต่ำกว่าได้
เงิน
ข้อไหนดีเรา ข้อข้อไหนแบบหดตัวก็คือทำให้ทำงบแบบเกินดุลหรือขาดดุลตอบครูก่อน ทำงบแบบไหนเราเกินดุลหรือขาดดุลดี งบแบบถ้าหดตัวเมื่อกี้เนี้ยจำได้ไหมคือนโยบายการเงินแบบไหนดีเราเนี่ยการคลังแบบอะไรเนี่ย งบประมาณแบบเกินดุลถูกไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นต้องทำงบเกินดุลงบเกินดุลคือทำให้รายได้เป็นไงรายจ่ายเรา
เกินดุล รายได้มากกว่า
มากกว่ารายจ่ายแล้วข้อไหนแปลว่าได้มากกว่าจ่ายได้มากกว่าจ่ายก็แสดงว่าจ่ายต่ำกว่าได้ถูกป่ะคำตอบข้อไหนนั่นเอง
รายต่ำกว่า ข้อสี่
อ่าข้อสี่ข้อสี่อ่าดีมากปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า ทีนี้ สำหรับเอ่อมี home quiz สำหรับนักเรียนทางบ้านนะนักเรียนทางบ้านสามารถร่วมตอบปัญหาได้นะครับโดยที่ห้าคนแรกที่ตอบมาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอข้างล่างนี้นะครับจะได้รับรางวัลหนังสือนะเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือครูป๊อป Fighting ห้าท่านแรกนะครับโดยถามว่าเศรษฐศาสตร์นั้นเป็นเงาตามตัวของชีวิตมนุษย์ทุกคนรวมถึงตัวเราเพราะเราต้องอะไรอยู่ตลอดเวลาเติมแค่ตรงนี้เท่านั้นห้าท่านแรกจะรับหนังสือไปเลย Fighting Book เล่มนั้นนะครับได้ไป แล้วก็ถ้าเกิดว่านักเรียนทางบ้านเนี่ยอยากจะให้ครูป๊อปสอนเรื่องไหนในสังคมศาสตร์เป็นพิเศษเนี่ยสามารถส่งมาได้นะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้เช่นกันนะครับโอเคแล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ